ในยุคที่เครื่องเกมพกพาในตลาดมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด และการเล่นเกมก็สามารถเล่นง่ายๆบนสมาร์ทโฟนได้นะฮะ ยังมีเหตุผลอะไรอีกไหมที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อเจ้าตัว Nintendo Switch นะฮะ วันนี้พี่เป็ดก็จะมาบอก ห้า เหตุผลที่เราควรจะมีเจ้า Nintendo Switch ตัวนี้นะฮะ ไว้ในการครอบครองกันนะครับผม เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะ ด้วยความที่ว่าเครื่อง Nintendo Switch ตอนนี้ราคาถูกลงมากว่าช่วงที่เปิดตัวเยอะมากๆเลยนะฮะ แถมยังมีโปรโมชั่นมีอะไรให้เก็บกันอีกเยอะแยะไปเลยนะทำให้ใครนะฮะที่อยากได้เครื่องเกมสักเครื่องนะ ตอนนี้เครื่อง Nintendo Switch นะ ราคาดีมากๆเลยนะครับผม สาม รุ่นที่มีนี่ฮะก็จะมีรุ่น โอ แอล อี ดี นะฮะเป็นตัวท็อปเลย แล้วก็จะมีรุ่นกล่องแดง Gen สองนะฮะอันนี้เป็นรุ่นปกติเลย แล้วก็มีรุ่น Lite นะฮะสำหรับใครที่งบน้อยและสำหรับการพกพานั่นเอง ในส่วนของข้อ สอง นะฮะ Nintendo Switch นะฮะเป็นเครื่องเกมที่เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่เครื่องเกมพกพานะ แต่จริงๆแล้วเครื่อง Nintendo Switch นะฮะมีลูกเล่นให้เล่นกันเยอะมากๆเลยนะฮะนี่เลย ตัวเครื่อง Nintendo Switch นะฮะสามารถแยกจอยได้อย่างนี้เลยนะฮะเอาไว้เล่นเป็น Joy-Con แยกกัน สอง จอยอย่างนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าเอาไปเล่นเกมแนว motion กีฬาต่างๆ ได้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่อยากได้อุปกรณ์เสริมนะไม่ว่าจะเป็นตัว Ring Fit นะตัวนี้ก็เอามาเล่นออกกำลังกายเนาะหรือแม้แต่จอยพวงมาลัยนั่นเองตัวนี้มีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับตัว Nintendo Switch บวกกับข้อดีเรื่องราคาที่กล่าวไปข้างต้นนี้ทำให้เครื่อง Nintendo Switch นั้น คุ้มค่าจริงๆฮะ ในส่วนของข้อที่ สาม เลยนะฮะ ก็คือเรื่องของเกม Exclusive นั่นเอง อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าถ้าเราอยากเล่นเกม Mario Kirby Zelda นะฮะ หรือแม้แต่ตัว Ring Fit เนี่ย เราต้องเล่นในเครื่อง Nintendo Switch เท่านั้นนะฮะ เกมพวกนี้ไม่สามารถไปเล่นบนเครื่องเกมพกพาอื่นๆได้เนาะด้วยข้อจำกัดเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเอง แล้วพี่เป็ดบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน โดยเฉพาะเกม Legend of Zelda ภาค Breath of the Wild นะ ตัวนี้มีการันตีนะ Game Award แล้วก็ได้ Game of the Year กันอีกด้วยนะ ซื้อไปเล่นเฉพาะเกมนี้ก็คุ้มแล้วนะฮะ
พี่เป็ดชอบเกมอะไรครับ
พี่เป็ดชอบเกม Mario Party เอาไปตีเพื่อนอย่างฮา <laughs> ข้อที่ สี่ เลยนะฮะ ตัวนี้หมดข้อจำกัดเรื่องของฮาร์ดแวร์ไปได้เลย เพราะว่าเครื่อง Nintendo Switch ตัวนี้เนาะถูกสร้างมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนะฮะทำให้หมดปัญหาเลยว่าเกมที่ port ลงเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยจะเล่นไม่ได้นะฮะตัวนี้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง lag เรื่อง performance ด้วยนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ก็ optimize มาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเกมที่ port ลงเครื่อง Nintendo Switch นี่เอง มาในส่วนของข้อที่ ห้า เลย อันนี้พี่เป็ดคิดขึ้นมาเองเลยนะ พี่เป็ดบอกว่าการมีเครื่อง Nintendo Switch สักเครื่องนี่สวยหล่อเท่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะ โดยที่ทุกคนเวลาเล่นเกมเนาะสมัยนี้ก็จะควักตัวสมาร์ทโฟนขึ้นมานะ แต่คิดดูสิถ้าเราดึงเจ้าเครื่อง Nintendo Switch ขึ้นมาเล่นอย่างนี้นะ โอ้โห มีความเป็นเกมเมอร์สุดๆเลยนะ แล้วก็การเล่นเกมการสัมผัสนะ พี่เป็ดบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆเลยฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับเครื่อง Nintendo Switch ทั้ง ห้า ข้อดีที่พี่เป็ดกล่าวมาข้างต้นเนาะ ตัวนี้พี่เป็ดบอกเลยว่าน่ามีติดตัวติดบ้านไว้สักเครื่องจริงๆนะฮะ ส่วนใครที่สนใจอยากได้ไปครอบครองกันนะสำหรับตัว Nintendo Switch โอ แอล อี ดี ตัวนี้เลยนะครับผมเราก็มีจำหน่ายเช่นกันนะฮะทางช่องทางนี้เลยนะฮะร้าน Tinz Shop นะฮะ มีจำหน่ายทั้งอุปกรณ์จอยคอนโซล PlayStation ไฟว์ Nintendo Switch นะฮะตรงนี้เลย ของแท้ส่งเร็วส่งไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Tinz Shop ส่งความสนุกถึงมือคุณ คิดถึงคอนโซล คิดถึง Tinz Shop บ๊ายบายจ้ะ